หูเจ๊ตาบักยางทีเลยครับเจ๊ มีหัวการน้ำดำพร้อมครับเจ๊ เป็นน้ำเสียงตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะคะ นอกจากนั้นแล้วยังตาตี่ตาลานด้วยนะ เวลาที่พวกเราได้จับ catalytic converter ตัวหรือว่ารุ่นที่ตาถี่ถี่ตาถี่ถี่ตาถี่ถี่หมายถึงว่ารูรังผึ้งนี้มันจะเป็นรูเล็กๆเล็ก ๆนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้ว catalytic converter เนี่ยเขาจะมีรูรังผึ้งทั้งหมดอยู่ที่ สาม ขนาดนะคะ ก็คือจะมีขนาดห่างขนาดกลางแล้วก็ขนาดถี่นะคะ วงการนี้เขาก็จะทราบกันดีเนาะว่า catalytic converter ถ้าตาเขาถี่เนี่ยเขาค่อนข้างจะมีสารเยอะนะคะ นอกจากว่าตาถี่มีสารเยอะแล้วไอ้สารดำๆตรงนี้ตรงหัวตรงนี้พวกพวกเราเห็นนะคะตรงนี้แหละค่ะยิ่งมีสารเยอะเนาะเวลาเราใช้ปืนหรือว่าเครื่องเอ็กซเรย์ยิงเนี่ย สารตรงนี้จะพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดกันเลยนะคะ แล้วก็สารตัวนี้พุ่งปี๊ดตัวนี้ส่วนมากจะอยู่ในเครื่องยนต์เบนซิน แล้วก็จะเป็นลูกหัวนะ คลิปนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆกราบงามๆค่ะ